เราถ่ายอะไร ถ่ายอะไรง่าย ถ่ายง่าย
เดี๋ยวไป
โอ้
เอา ผมใส่นั่นตีขี้ไปเลย เออ เอา เดี๋ยวไปทำตัวนี้
เออ ดีไหม
ใหญ่ดี
ระวังมือเด้อ แตก อ้าว ดีมีแนวป้องกันอยู่
วัดตอนนั้นครับ มันเสียหายยังได้คิดว่าได้ อยากไล่กันตึกเล็กเลย
ชอบเนาะ ตัวนี้มันส้นกันดอกหวะ
อยากดินบ่ เป็นไงท่องไปกับแม่นคำผิว
เอออย่าแกล้งพี่มี่
โอเคของแม่
พี่มี่ ปามี่นี่หมามีชื่อ <laughs> ปามี่
เจอ
เอานายเฮาเออ
ผมถึง
ตัวกลางมันดี
อะไรกินอะไรอ่ะ
เจ็บเจ็บนะเพราะว่าเจ็บแล้วมันใช้ที่มัน
มันชอบ
อันนี้เราใส่เพื่อป้องกันนะครับ ซ้อมซ้อม
การสิบล้อ
เป็นไงก็
ได้ออกมา
แต่ข้างในเนี่ยสุดยอดนะ เดี๋ยวเอาปูนมาฉาบไว้ยังไง สีโป๊มา
ฉาบตัวไหน
ข้างใน
ตรงนี้นะ
เต็มไปไว้ไหน
โอ้ชีวิตมันยากอยู่แป๊บเดียวเดี๋ยวได้เสมอเลย แล้วมันก็ได้ออกมาอยู่ปลายดอกหมดเดียว
เอา
ดัดฟันให้ ใส่ดุ
เป็นไงก็ลิ
รีรีเทนเนอร์
เออลิเทนเนอร์
รีเทนเนอร์รีเทนเนอร์
เก่งมากลูก
สามวันก็ไว้อย่างนี้เลย มันไม่ปล่อยเลยไม่
มื้อเช้าครับมื้อเช้าวันเสาร์ ตื่นเช้าความ เช้าวันใหม่เริ่มต้นใหม่กับชีวิตใหม่
หมุนก่อนหมุนก่อนหมุนก่อน
ๆมื้อแล้วมื้อแล้ว มื้อแล้วมื้อแล้ว
หมุนก็ยุ่งสิวะ หมุนยุ่งสิ นะนะนะ โอ้
เอา เอานี่เอา
นำไหมอย่านำมาไหม
เดี๋ยวกัน
ไม่นำมาแล้วเจอสวนดูดิ
ดึงไปไหมสวนบับทิศเล็กบับไปเลยครับพี่
สามวันสามวัน
กดกดทางนี้ไหม เออเออ
ดึงเอา
เออนี่กดทางนี้ไป กดกดต้นต้นนี้ไป
บุญส่งน่าจะสองวันนะทำข้อพัง
ฮะ
บุญส่ง
เออ
ทำไมทำข้อพัง
เขา
เล่นเหรอ
จะเกเรนะครับน้อยๆ
มันในนี่ไงมันวิ่งมันเวลา
ข้อที่เอาไว้ทำ
จะว่าบุญทรงคืออ่าหยังบ่อ่าเด่นชัยน่ะบ่
แค่ไหนเนาะ
เวลาเขาขึ้นโชว์โชว์มันโชว์
เอาไอ้เด่นชัยดิเขา กำลังสร้างกำลังงามๆอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อืมอืมอืม
ส่งวันแรกไม่มีเสียง วันที่สองมาละ
มาสบายตัวเก่งมากลูก
เออ
อย่าให้เสียชื่อครูบา เสียหนังเด้อไอ้ เบิ่งแต่ลูกศิษย์ครับ ลูกศิษย์ก็โทษเสียน้ำสามสี่มือโทษตังค์สามสี่มือแล้ว ชีวิต
ลูกศิษย์ต้องลดน้ำหนักหน่อย
โอ้ยควานสั่งก็ไม่ได้คนอ้วนเด้นะส่วนมาก อืม ผมมีควานต่อเป็นไอดอลควานต่อ ยางรถใสเบิกใหม่เลยนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้ว ที่จริงต้องใส่ขึ้นบีบแต่ถอดใหม่ครับ ใส่ขึ้นไปอีกสัก
ได้
บอกเขาหาความรู้
ได้ใส่ใส่เดียวมีหลาย
นิดนึง รักษางาไว้
เอาเว้ย
มันขูดกับดินกับอะไรเยอะหน่อย
อยากจะกินที่ใหญ่เลยดิ
ไปครับ
ครับผมขอบคุณแล้วขอบคุณแล้วขอบคุณแล้วครับขอบคุณแล้วครับ
มื้ออื่นจะโมง
พรุ่งนี้เจอกันค่ะ
มือนบริยางต้นเสาเลยมือสิให้อยู่ตัวนี้ก่อน
บ่ยางไอ้นี่ นะแบบ
อ๋อมัน
ยามบ่ายก็
อ๋อ
ยามบ่ายก็เลยก่อนเริ่มงาน
ตรงนี้พอดีอ่ะขึ้นมาอีกนิดขึ้นมาอีกนิดนึงแค่นี้
คนว่า
เพราะว่าเอาแค่ตรงเขาเวลาเขานอนอ่ะเขาชอบถูนะครับ
ใช่ไหม
ถูไปถูมาแต่ว่างาข้างในนี่คือสึกมากเลย มันโดนเหลี่ยมเห็นไหมดูดิ เอ้า
แต่สำหรับเราคือว่าเขาว่าทางนี้ผมยังแล้ว ท่านแต่ว่าตอนมันเมื่อยแล้วเนาะมันมันเมื่อยแห้งแล้ว
เนี่ยดู อันนี้คือรอยตอนตกมัน
แล้วพรุ่งนี้เขาเรียกน้ำเชื้อกี่โมงคะ
ก็น่าจะ แปดโมงครึ่งอะครับ
เขาให้ท้ายถ้ำบ่
ได้ครับได้ได้ได้ ถ่ายเลยครับ มือของขนุนครับขนุนกับ
อ่ะครับ
น้ำหวาน วันที่สามก็โจ้กับเจนหลวงครับ
ขนุนขนุนเลยบ่แม่น
อ่าขนุนบ่ได้เขา
ขนุนคือว่า วุบวุบวุบวนมา
แม่นวนมาหมู่ผมจอบมึงอยู่บ้านเนี่ยไปก็เห็นวนอยู่
เห็นว่ามันลงนี่
อันนี้น่าจะตอนที่ตกมันนะสี่เดือน
มันเก่ง
แต่คันขนุนบ่ได้ก็เอาแซมเลย
แล้วก็ยาออกมา
มันพร้อมเลยดินี่
ฮะ
มันพร้อมเลยดิของพร้อมอย่างเงี้ยกัน
อ๋อ
มาได้เลยแล้วเช็คได้เลยเช็คเช็คน้ำเชื่อได้เลยว่าร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าร้อยมีตัววิ่งหรือตัวตายยังก็ได้
เนาะ เขาจะมาเขาจะมาอันนี้บ่ใช่เขาเห็นอยู่นี่
เช็คว่าล่ะ
เช็คอยู่
เช็คมือเนาะเช็คว่าเลยผมสิบอกแจ้งเขาเออแจ้งเลยได้บางที
เจอเขาเจอลูกไวร้าย เจอเขาเจอลูกไวร้าย
ไหน
นี่อยู่ตรงนี้
ไม่ใช่
เอ้าไซบีเรียนนี่
แจ้งวิทย์ก็ได้โอ้ยแจ้งบิ๊กก็ได้
ไซบีเรียนผสมนี่ หน้าเหมือนไวร้ายเลย
ลูกใคร
อยู่ตรงนี้อยู่บ้านเนี่ย
มันไปท้องกับใคร
บ้านเนี่ยบ้านเนี่ย
ของโครงสร้าง
บ้านบ้านสงกรานต์นี่ไหม
มันท้องกับใคร
ไม่รู้
หอดมือมั้ย
บ้านสงกรานต์นี่ไหม
แล้วเรารู้ได้ไงว่าเป็นใส่ลูกไวไล
ไม่รู้อะเดาเอาก็เห็นอยู่แถวนี้
จากโตมาวิ่งไล่อ่าบอกเป็นยัง
เป็นลูกผสมอยู่แถวนี้
รอบสองมาอ่ะพี่โจ้นะพี่โจ้วันนั้นวันนี้ตกลงอย่างนี้พอหอดสิหอดมือ
อ้าว
ไม่ใช่ตามอีก
นั้นต้องเอาขึ้นนิดหนึ่ง
ลองทำอีกเบาอีกไหม
ประมาณนี้พอดี
จนว่าเออ
เดี๋ยวให้มันทำตามดี
ดูข้างหลัง เป็นรอยหมดเลยด้วย
คือมันบ่ได้แล้วยังก็บ่ได้บ่ได้บ่ได้แล้วมันขึ้นแล้วบ่มีแล้วบ่มีความหวังแล้ว เหลือตัวเหลืออาจูแล้วต้องเอาอาจู
ว่าเขาเขาเช็คว่าเอ้ามีตัวแบบบดินก็มีบ่ น้ำเชื่อบดินไหม
แม่ครับ
ขนาดว่าเป็นนุ่มๆอะนะ
อ่านุ่มๆกับบดินครับ
อืม
เพราะแม่นว่า มันคือน้ำเชื่อมันขางโทขางเก่านะครับมันก็ตายมันสินะต้องใหม่ๆแข็งแรงแข็งแรง
เขาต้องเขาต้องเอาออกเหรอ
อ่าต้องเอาออกใช้บ่อยๆดูๆคันคนนอกอะอันนี้เขาห้องน้ำแล้ว
อืมอ๋อ
สวยดูดู
ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่หลายปีทีเนาะ แต่ของท่องใบอเบรีตอนนั้นก็แลนอยู่ดิแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าแรง
แต่อะไรออกมาเนี่ยเป็นกาแฟเลยมันขนแห้ง
แม่ครับเหมือนกันพี่ตู้เลยครับมันจะเป็นแบบ คนๆคุ้นๆอ่ะ
อืม เออมีปอกง่าคือสั่งเนี่ย
พี่เชมกับวันแรกนะคือบ่ได้แต่วันสองนะสิมีเปอร์เซ็นต์ของเก่าข้างโทหลาย
โอเคนะผม
ดีเลยปลอดภัยสำหรับเรา
สวัสดีครับ